ช่วง อร่อยอย่างไทยไทย
อร่อยอย่างไทยๆค่ะ
โอ้ยร้อนจังเลยแม่
โอ้ย
โอ้ยตรงนี้ร้อน
แสดงเก่ง
ร้อนร้อนร้อน
ไม่กระเพื่อมเลยไหม
อ๋อ เราก็ไม่รู้ว่าโดนไหมขอโทษคือแบบแล้วทีมงานก็อะไรไม่อะไรนะทีมงานไทยดีโอ้ยอยากเขย่าอย่างอีพี่แจ๊บร้องนะโอ้ยโอ้ย
เออ
จะร้องทำไมมันก็บอกกันสิอยากเขย่านะแฟนอยากเขย่าอะไรก็ว่า
ตามจังหวะไง
พอเขย่าปุ๊บโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ตามจังหวะ ตามจังหวะ โอ๊ย
มันจะร้องอะไรอยู่วะลมเสีย
ถ้าเมื่อกี้คือร้อน
ร้อนไงร้อน
เพราะว่านี่คือฤดูร้อนแล้ว
อ่า
มาทำผลไม้ดับร้อนดีกว่า จริงเหรอวะ
ไม่รู้จริงหรือเปล่า
แต่ต้องบอกว่าหน้าร้อนแบบนี้นะคะ ก็จะมีผลไม้ชนิดหนึ่งจริงๆมีหลายชนิดแหละ
เออ อืม
แต่เราขอพูดชนิดนี้เป็นฤดูกาลของเขาเลย
เอา เออ
นั่นก็คือทุเรียน
โอ้พูดเลย
เรียกได้ว่า
น้ำลายไหลเลย
สุดๆ เป็นราชินีผลไม้ที่หลายๆคนก็ชอบกินนะคะ แต่บางคนก็อาจจะแบบเหม็นนะอย่างงู้นอย่างงี้แต่จะเชื่อว่า
เออเหม็นนะเออเหม็นนะใครเหม็นกูตบนะเหม็นตบนะ
<laughs> จะจะเย็น แต่จะเชื่อว่าเกินครึ่ง
เอออกเลิศ
น่าจะชอบ ที่เป็นคนไทยเนี่ยแหละนะ
ครับ
อ่ะต้องบอกว่ามันก็มีหลายแบบเนอะกรอบนอกนุ่มในแบบกำลังสุกเยอะๆอะไรเงี้ยมันมีหลายแบบหลายอย่างให้เลือกมากเลยนะคะ
เออเออเออ เออ
แล้วเราก็จะได้เห็นทุเรียนเนี่ยนะมันเยอะมากจริงๆโดยโดยบางครั้งเนี่ยแบบมันไม่สามารถเอามากินให้ทัน
ใช่
เขาก็เลยเอาไปแปรรูปต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นทุเรียนกรอบทุเรียนกวนข้าวเหนียวทุเรียนอะไรแบบนี้แต่รู้หรือเปล่าว่าทุเรียนก็สามารถนำมาทำขนมได้ด้วยนะ
เออ อืม แต่ก็เคยกินอยู่ขนมทุเรียนอะไรอย่างเงี้ย
เออ ชีสเค้ก
เลิศ
ขนมเปี๊ยะ
แล้วขนม
อะไรอย่างงี้
ขนมเปี๊ยะเคยแต่ชีสเค้กยังไม่เคยแต่
หรอ
ถ้ากินแบบเป็นพลูๆนะมันก็จะแบบกลิ่นมันก็จะโอเคแต่ถ้าจะเป็นชีสเค้กเนี่ยยังนึกไม่ออก
อ๋อ อ๋อ มันจะตีตีกันไหม
มันจะแบบว่า อื้อหืออึบอย่างเงี้ยเหรอแต่มันอร่อย
อ่ะ ต้องไปลองชิมกันเอง
โอเค
มีเจ็ดร้านเค้กมาแนะนำนะคะที่เป็นเค้กทุเรียน
อ่า
เออเห็นไหมเขาไปแปรรูปเป็นทุเรียนก็ได้ด้วยนะคะอ่ะมีร้านอะไรกันบ้างที่สำคัญไม่ต้องไปนั่งกินเองเขามีส่ง เดลิเวอรี่ ด้วย
เลิศตรงนี้
ไปดูกันเลยค่ะ
จ้า
อ่ะร้านแรก ร้านขนมย่าหวาน
อะไร
ร้านขนมที่พร้อมเสิร์ฟเมนูขนมหวานหลากหลายแบบให้สายหวานได้อิ่มอร่อยตลอดทั้งปี
จัดเรียงน่ากินมากเลยพี่หนอนดูดิเออ
นะคะโอ้ยดูดีเนาะ เออแล้วแน่นอนนะคะว่าฤดูกาลแห่งทุเรียนก็จะต้องมีเค้กทุเรียนเนี่ยนะคะมาเสิร์ฟเขาเลือกแบบตั้งใจมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นเนื้อทุเรียนไปถึงการจัดส่งนะคะเพื่อให้ลูกค้าได้กินเค้กทุเรียนเนื้อนุ่ม
ครับ อือหือ
ครีมหวานแบบละมุนลิ้นพร้อมกับการจัดวางทุเรียนนะคะที่แบบว่าสวยงามจัดเต็มเลยทีเดียวกินได้เต็มปากเต็มคำสั่งซื้อกันได้แล้วด้วยนะคะที่
โอ้โห
Facebook ร้านขนมย่าหวาน
ครับ
หรือโทรไปที่ ศูนย์ แปด เก้า เก้า สาม เก้า หก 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 ค่ะ
ร้านต่อไปเลยเจ๊
มาที่ร้านที่สองกันบ้างนะคะกับชีสเค้กทุเรียนร้าน Ivan Factor ค่ะ
ครับผม
ก็จะเป็นแบบชีสเค้กทุเรียนอร่อยๆนะคะ ทางร้านก็จะคัดสรรวัตถุดิบอย่างดี แล้วก็เนื้อทุเรียนคุณภาพเยี่ยมเอามาทำขนม
อืม
จนได้รสชาติหวานมันกลิ่นหอมหวาน
อือหือ
เนื้อชีสเค้กเนียนนุ่ม เป็นสีเหลืองพาสเทล
โอ้โห
โอ้โห
โอ้โห เลิศนะ
สวยน่ากินฝุดๆเลยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับทุเรียนชิ้นโต
อือหือ
โตมากจริงๆนะ อ่ะ ก็มีให้เลือกด้วยเนื้อกรอบนอกนุ่มใน มีให้เลือกสั่งหลากหลายทั้งแบบถ้วยแบบกล่องหนึ่งปอนด์สองปอนด์มีหมด เข้าไปได้นะคะที่ Facebook Ivan Factory ค่ะ ร้านขนมออนไลน์
ครับ
หรือติดต่อที่เบอร์โทรศัพท์ค่ะ ศูนย์ แปด หก สี่ เก้า สี่ เก้า สาม หก ห้า แอปไลน์
อืม
Man ก็สั่งได้เหมือนกันนะจ๊ะ
ก็เข้าไปดูแล้วกันเนาะสะดวกตรงไหนก็สั่งตรงนั้นนั่นล่ะ
ถูกค่ะ
ครับ ต่อสิเจ๊
ร้านต่อมาร้านที่สามแล้ว เค้กทุเรียนชีสสด
ครับ
Holy Hand by Rasa
เออ
นี่เลยนะคะ ก็เป็นขนมรสชาติละมุนที่น่าสนใจอีกร้านหนึ่ง เมนูที่โดดเด่นก็ต้องยกให้ทุเรียนชีสสด
ครับ
ทางร้านเลือกคัดสรรวัตถุดิบอย่างดีพิถีพิถันในการทำทุกขั้นตอน
อืม
เลือกใช้แต่ทุเรียนเนื้อหวานหอมนะคะ เพื่อให้เนื้อชีสเค้กอร่อยกลมกล่อม พอตักกินกับเนื้อเค้กที่อยู่ด้านล่างพร้อมๆกับเนื้อทุเรียนที่โปะหน้ามาแบบจัดเต็ม โอ้
เฮ้ย
Holy
ตกใจ
นะคะ อุทานออกมาเลยทีเดียว
เหรอครับ
<laughs> สั่งได้นะคะที่ Facebook Holy Hand by Rasa
อืมอืมอะไรอ่ะ
Rasa
เออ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 
ชื่อเขาเหรอ
ชื่อเขานั่นแหละ
น่าจะชื่อเขาจริงๆชื่อรสา
อืม ก็ประมาณนั้นน่ะ
นะคะ
เออ
ติดต่อได้ที่ ศูนย์ หก สี่ สอง เก้า ห้า สี่ สอง หก ห้า หรือว่าที่แอป
อืม
ไลน์ Man ก็สั่งได้ด้วยค่ะ
ตอนนี้ไม่ติดใจอะไรแล้วเพราะว่าโอ้โหมันกองเท่าหัว
จริง
ท่อมภูเขาเลยคุณกูติดใจราคาตัวเนี้ยเท่าไหร่อยากรู้ว่า
จริง เอออยากรู้มากเลยอ่ะ เนาะ
ถ้าสามร้อยห้าสิบอะซื้ออยู่
แกทุเรียนปกติก็ไม่ได้แล้วนะสามร้อยห้าสิบอ่ะ หรือเอาแค่
หกร้อยอัพเนอะ
แค่เค้กอย่างเดียวก็ไม่ได้แล้วเหมือนกัน พอเค้กกับทุเรียนมารวมกัน
เออ
ฉันว่าสามร้อยไม่ไม่อยู่
เออ โปรดิวเซอร์บอกสามร้อยห้าสิบมึงจะกินเลยเฟนอย่างงี้เออ
เออดูดูรูปแล้วก็จินตนาการเอา
ครับกอดคอกับตากล้องเนาะตอนนี้มองตากันละ
<laughs> แต่กล้องแบบรีบรีบหลับตาหนีแกเลยอะ
อืม ใช่ใช่ขยงเนาะ
ค่ะแย่
เออลมเสีย ไปร้านต่อไปสิ
ไปดิ
มาดามเมดไงล่ะเป็นร้านขนมแบบ
อ้าว
ขนมหวานสไตล์ฝรั่งแบบ homemade คุณ
อื
มันมีเมนูอร่อยอร่อยเยอะแยะมากมายเลยนะฤดูร้อนอย่างนี้แหมเราก็พูดถึงทุเรียนกันอยู่เนาะ
ม อืม เออ
โอ้จะไปพูดถึงสตรอเบอรี่ก็แบบว่าโอ้ฉีกไปอะไรอย่างเงี้ยมีเค้กทุเรียนจากชีสเค้กทุเรียน
ไม่ได้ เออ อืม
ชูครีมทุเรียน
เออ
ทัฟเฟิลทุเรียนแพนทอน
เออ เป็นต้น
โอเค ใครกลัวอ้วนก็ยังมีแบบเค้กทุเรียนแบบไร้แป้งนะไร้น้ำตาลให้ได้กินแบบฟินๆกันด้วยนะครับเอาเบอร์ไปเลยแบบว่าเดี๋ยวแบบจะรอนาน
เออ อ่ะ
ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ห้า หก เก้า แปด ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ห้า หก เก้า แปด พอละ หรือว่าจะทาง
เออ
Facebook ก็ได้เนาะมาดามเมดครั
เย่เย่
บ ร้านต่อไปชื่อร้านอะไรอ่ะ
Chubby banana
โอ้ร้านนี้แหละคุ้นเคยเพราะไปบ่อย
จริงปะ ทอแล
<laughs> มาอะไรนะ
ทอแล
เป็นชื่อเมนูเหรอ
ตอแหล
น่าเกลียดจ้า แทนที่จะเป็นเซอร์หน่อยอะไรหน่อย
อืม
ร้านนี้เนาะเป็นร้านขนมแบบเป็นขนมหวานสุด homemade เหมือนกันนะครับ ที่มีขนมเคี้ยวขบเคี้ยวให้เลือกอิ่มอร่อยหลายแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขนมกล้วยอบ
โอ้
อบอะไรนะ
Chubby banana
<laughs> มีคุกกี้ด้วย มีพัฟด้วย มีเค้กส้มด้วย มีบลูเบอร์รี่ชีสเค้กด้วย
yeah
หน้าร้อนก็ต้องมีทุเรียนนะครับ ให้อิ่มได้ฟินกันด้วย เนื้อแป้งด้านล่างกรุบกรอบ เนื้อชีสเค้กทำมา นุ่มละมุนลิ้น กินกับเนื้อทุเรียนกรอบนอกนุ่มในไปพร้อมๆกับกาแฟแก้วโปรดนะครับบอกเลยว่าอารมณ์ดีไปทั้งวันเลยนะ
เออ เออ
สั่งซื้อทาง Facebook ได้ที่
Chubby banana เอาอีกแล้วเหรอ
เออ
สามรอบแล้วเหนื่อยแล้วเนี่ย
แหละหรือว่าโทร ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง หก หก เก้า สี่ ห้า หนึ่ง นะครับ หรือว่าสั่งทางแอปพลิเคชัน Grab เอ่ย ไลน์ แมน เอ่ย Get Food Panda นู่นนี่นั่นได้หมดเลย
ได้หมด
จ้า ไปต่อกันที่ร้านชูครีม ไส้คัสตาร์ดทุเรียนนะครับ จากร้าน
พิกาจู
พิกาชู ทุเรียนไม่ได้ทำอร่อยแค่เค้กเท่านั้นนะครับ ก็ยังสามารถไปดัดแปลงเป็นขนมอีกหลายชนิดได้นะครับ ขนมไทยก็ทำได้นะ ยิ่งขนมฝรั่งยิ่งอร่อยเลยนะครับสำหรับร้านนี้ครับ จัดมาเป็นคัสตาร์ดทุเรียน
เออเออเออดูดีว่ะ
เอาไว้สอดไส้ด้านในของชูครีมนะครับ ขนมอบสัญชาติฝรั่งเศส
เออ
เนื้อคัสตาร์ดหวานกำลังดีหอมละมุนกัดกินกับเนื้อขนมปังที่ทำมานุ่มกรอบอร่อย
เออ
โอ้โหชิ้นเดียวกินได้พอแน่นอนเอาคุณอ๋อสั่งได้ทาง
อื ม
Facebook นะพิคาชู ติดต่อสอบถามได้ที่ ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง หก สาม สาม หนึ่ง เจ็ด ห้า หรือว่าสั่งได้ทางแอปพลิเคชัน Get และก็ ไลน์ แมน นะครับ
yeah
เอาร้านสุดท้ายกันหน่อยนะ กับพายทุเรียน
อ
ร้านขนมืแม่โอ้ยสาวกคนรักพายได้ฟินกันแบบโอ้ฟินเบิ้ลฟินแบน
ม แม่เลยนะ
แม่เอ้ย
โอเค
เออกับพายไส้ทุเรียนอร่อยอร่อยนะจากร้านขนมแม่เอ้ย
โอเค
ที่ทำแป้งพายรูปร่างคล้ายพลูทุเรียนนะฮะสีเหลืองอ่อนยั่วน้ำลายแถมเนื้อนุ่มบางสอดไส้ด้วยทุเรียนแบบล้นทะลักเลยกัดเข้าไปนี่แบบว่าโอ้โห
อืม โอ้ย
ฟิน
อ้าว
สั่งซื้อได้เลยทาง Facebook ขนมแม่เอ้ยหรือว่าทางโทรศัพท์ครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง เก้า ห้า สอง แปด ห้า ไงล่ะ
ช่วง อร่อยอย่างไทยไทย